นี่ไปไหนมา
ไป
ไปมั่วสุมหรือหรอ
ไม่ใช
ดูดิแต่งตัวก็ไม่เรียบร้อยเลยนะ
่
ไหนบอกว่ากลับบ้านกี่โมง ตอนนี้มันกี่โมงแล้ว ทำไมกลับบ้านช้าจัง งานที่บ้านก็มีนะ ทำไมไม่คิดจะทำบ้าง มัวแต่ไปเที่ยววันๆนั่นแหละ เคยทำตัวดีบ้างไหมเนี่ย นี่ไปไหนมา
ไป
ไปมั่วสุมหรือหรอ
ไม่ใช
ดูดิแต่งตัวก็ไม่เรียบร้อยเลยนะ
่
ตอนนี้มันกี่โมงแล้ว ทำไมกลับบ้านช้าจัง งานที่บ้านก็มีนะ ทำไมไม่คิดจะทำบ้าง มัวแต่ไปเที่ยววันๆนั่นแหละ เคยทำตัวดีบ้างไหมเนี่ย
ดี มานั่งกุมใจอะไรตรงนี้เนี่ย
ทะเลาะกับพี่นิดหน่อยอ่ะ
อ๋อ มีอะไรก็ระบายมาได้นะ ไม่เป็นไรเว้ยมึงไม่ต้องเศร้า ยังมีกูอยู่เว้ยมึง เออ มีอะไรก็ระบายได้ เดี๋ยวกูจะพามึงไประบายกินเหล้า กับพวกกู
เออมึงพี่แม่งไม่เข้าใจกูเลยว่ะกูแค่ไปอ่านหนังสืออ่ะแม่งก็มาด่ากูกูแค่กลับบ้านดึกนิดเดียวเองอ่ะ
โห พี่มึงก็เนาะ
อืม
อืม
พี่ไม่เคยถามอะไรกูก่อนเลยเว้ย อะไรอ่ะเอไออ่ะก็ด่าอะไรก็ว่า
เออ แล้วมึงจะกลับบ้านเลยไหมหรือจะไปกับพวกกูต่อ
กูน่าจะกลับว่ะ
อืม ตามใจ
นี่ไปไหนมาอีกแล้วเนี่ย ทำไมกลับบ้านดึกจัง
ไม่ได้ไป
พี่รู้นะว่าเธอไปทำอะไรมา มีคนส่งรูปให้พี่ด้วย ดูนี่สิเธอไปทำอะไรมา
ฉันเปล่าซะหน่อย ที่ฉันทำดีอะพี่เคยเห็นบ้างไหมล่ะ ฉันอะไปอ่านหนังสือพี่ก็หาว่าฉันอะไปมั่วสุมไปเที่ยวกับเพื่อนพี่ก็ว่าแต่ฉัน ฉันทำดีเขาไม่เคยได้ดีเลย แล้วพออย่างเงี้ย เขามาบอกอะไรพี่พี่ก็เชื่อไปหมดพี่ฟังแต่เขาพี่ไม่เคยฟังฉันบ้างเลย
พี่ขอโทษนะ ที่พี่ทำไปเพราะพี่เป็นห่วงอะ พี่ขอโทษนะ ไม่โกรธพี่นะ
ไม่โกรธค่ะ